กราบสามหนตั้งนะโมสามจบนะครับกล่าวคำสมาทานอธิษฐานธุดงควัตรมีอยู่หกข้อ หนึ่งมีอะไรบ้าง รองเท้าจะไม่ใส่ ออกธุดงค์ พรุ่งนี้เช้าคงไม่ใส่รองเท้าแล้ว สองปัจจัยจะไม่รับคือจะไม่เอาเงิน คือจะไม่รับเงิน สามยานพาหนะจะไม่นั่งคือไม่ขี่รถ สี่สันกาสนะครั้งเดียวคือสันมื้อเดียวสันหนเดียวแล้วก็จบ ห้าจีวรไม่มีปลดไม่มีม้วน หกครองไตรจีวร คือบริขารแปดอย่างมีหกอย่างมีหกข้อ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ไว้ไม่ได้ ขอให้เนียนเป็นไป หนึ่ง เนียนเป็นอย่างไร ขอให้รถชนเดินตามถนน สอง ขอให้เสือกัด แล้วไปอยู่ในป่า